เจอต่อตรวจบ้านสอนตรวจบ้านวันละคลิป คลิปนี้เราจะมาสอนตรวจวิธีการเข้าสายในเต้ารับกัน กับเจ้าเครื่อง Mastech Circuit Analyzer จะมีวิธีการตรวจสอบยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ โดยปกตินะครับเต้ารับที่ติดตั้งอยู่ภายในบ้านนะครับผมก็จะมีหน้ากากคลุมไว้อยู่นะครับซึ่งตรงหน้ากากเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะระบุชนิดของสายไฟที่เข้ากับที่ตัวเต้ารับไว้ ก็คือจะมี 3 สายตาม 3 รูที่เต้ารับเลย จะมีสาย L สาย N แล้วก็สาย G นะครับหรือสายดินนั่นเอง โดยเจ้าเครื่อง Mastech Circuit Analyzer เนี่ยก็สามารถเช็คการตรวจสอบการเข้าสายที่เต้ารับได้เนี่ยว่าทั้ง 3 สายนี้นะครับมีสายไหนที่ไม่ได้ต่อ หรือมีสายไหนที่ต่อสลับไหมนั่นเองครับ โดยก่อนที่เราจะทำการตรวจสอบนะครับผมก็มาดูกันว่าเจ้าเครื่อง Mastech Circuit Analyzer เนี่ยที่หน้าจอของมันเนี่ยแสดงผลอะไรให้กับเราบ้าง เริ่มจากตัวปุ่มสีเขียวตัวนี้นะครับผมเป็นปุ่ม power นะครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวหน้าจอเนี่ยก็จะขึ้นแสดงผลมา จะมีที่เห็นได้ชัดเลยก็คือจะเป็นตัวเลข อันนี้เป็นตัวของตัวแรงดันไฟ กับอีกจุดหนึ่งก็คือตัวช่องแสดงผลการเข้าสายไฟที่เต้ารับ ตัวช่องเนี่ยก็จะเป็น 3 ช่องให้เราไว้ ก็คือจะมีสายไฟทั้ง 3 สายเลย คือสาย L สาย N แล้วก็สาย E ถ้าเรายังไม่ได้เสียบเช็คกับที่ตัวเต้ารับเนี่ยตัวเลขแรงดันไฟเนี่ยก็จะขึ้นที่0โวลต์ส่วนช่องแสดงผลการเข้าสายเนี่ยก็จะเป็นช่องว่างไม่มีอะไรนั่นเอง ต่อไปเราก็จะมาทำการตรวจสอบกันแล้วนะครับ โดยสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ขาดไปไม่ได้เลยนอกจากเจ้าตัวเครื่อง Mastech Circuit Analyzer แล้วเนี่ยก็คือปลั๊กไฟนั่นเอง โดยปลั๊กไฟเนี่ยนะครับจะเป็น 2 ขาหรือ 3 ขาเนี่ยอันนี้แล้วแต่ที่เต้ารับที่ติดตั้งภายในบ้านเลยนำปลั๊กเนี่ยเสียบเข้ากับตัวเครื่อง จากนั้นเนี่ยกดปุ่ม power แล้วนำปลั๊กไฟเนี่ยเสียบเช็คเข้าไปที่ตัวเต้ารับได้เลย หลังจากที่เสียบเช็คเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูก็คือ 1. ดูแรงดันนะครับผมแรงดันไฟ 1 เฟสที่ใช้กันปกติภายในบ้านเนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณ 220 ถึง 230 โวลต์อย่างที่ 2 ก็คือดูช่องที่แสดงสถานะการเข้าสายของเต้ารับทั้งสาย L สาย N และก็สาย E จากช่องว่างๆที่ผมบอกในตอนแรกนะครับผมถ้ามีจุดสีดำๆขึ้นมาเนี่ยแปลว่าทั้ง 3 สายเนี่ยก็ต่อครบถูกต้องหมดไม่มีสายไหนต่อสลับหรือสายไหนไม่ได้ต่อนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการตรวจสอบการเข้าสายที่เต้ารับด้วยการใช้เครื่อง Mastech Circuit Analyzer ตัวนี้สำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากซื้อเครื่อง Mastech Circuit Analyzer ตัวนี้ไปใช้ตรวจสอบกันที่บ้าน ช่องทางการสั่งซื้อก็อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ คลิปหน้าตอนตรวจบ้านจะไปสอนตรวจอะไรกันต่อ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เจอต่อ